สวัสดีครับ ผมชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ อืม
ฟีอะไร
ฟิลิป
จะมาทำอะไร
อืมเก็บมะเขือเทศ
มาเก็บมะเขือเทศให้ใคร
สอ
ให้ให้หม่าม้า โอเค ไหนมะเขือเทศหมูมะเขือเทศหม่าม้า รีบดู เก็บใส่ตะกร้านะลูกนะ ใช่ไหม อันนี้ก็อยู่ในห้องเนาะในห้องเก็บของห้องนี้ไม่มีใครอยู่เนาะ ข้างนอกอากาศหนาวมากทุกคนดู นะคะ มีหมอกด้วยวันนี้ ฟิลิปก็มาเก็บมะเขือเทศให้แม่นะคะ เก็บลูกสีแดงนะลูก อันที่สีแดงๆนะจ๊ะ โอเคไหม
ครับ
อืม อ่ะไหนสีแดง อ่า สองลูก อ่า เก็บใหญ่เลยนะคะ สนุกไหมลูก
ครับ
อ่า นี่เลยโอ้ เก็บอีก เก็บอีก อันนี้ปะ ฟิลิปสนุกใหญ่เลยเนาะ ฟิลิปให้มาม่าปลูกมะเขือเทศใช่ไหม
อันนี้เยอะ
ฮะ
อันนี้เยอะ
อะไรเยอะ
อันนี้สีแดง
สีแดงเยอะ อันไหนอีก อืม ตื่นเช้ามาวันอาทิตย์น้องจะมาเก็บมะเขือเทศให้มาม่า อันนั้น ลูกเดียวก่อน อันนั้นเก็บไว้ก่อน อันนั้นยังไม่แดงใช่ไหมลูก แล้วอันไหนอีก อันนี้บ้าง อืม ไหนดูสิไหนถือสิ ไหนดูดิโอ้ได้เยอะเลย ฟิลิปจะกินไหม
ครับ
ชิมก่อน ชิมตรงนี้ก่อน อ่ะ ชิม
อืม
ชิมก่อน ชิมให้มาดูก่อน มันอร่อยไหม <laughs> ชิมสิ กัดก่อน ไม่อยากเหรอ
ไม่ชอบมะเขือ
เทศเออเออไม่ไม่เป็นไร ไม่ใช่มะเขือเทศ
เก็บแล้วมะเขือเทศ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
มะเขือเทศ ได้เยอะไหมไหนมาม่าดูสิ โอ้ได้เยอะเลย แล้วอย่าลืมอะไรนะคะ
Subscribe
กดไลค์
like แล้วก็ follow
แล้วก็
มาอะไรแม่
ด้วยครับ
ก็
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> นี่ลูกชายไปเก็บมะเขือเทศมานะจ๊ะ นี่นะคะ โอ้เป็นความภูมิใจนะคะของเราสองคน
แล้วก็ได้ดู
นะคะ <laughs> เราปลูกสำเร็จต้องขอบคุณนะคะ พี่นีเนาะที่ให้ต้นกล้ามาเนาะ ให้ต้นมะเขือเทศแม่โมมานะจ๊ะ นี่เราได้กินกันแล้วนะคะ ฟิลิปเก็บสนุกใหญ่เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ สนุกไหมเก็บมะเขือเทศ
ครับ
ฮะ สนุกไหมครับ
ครับ ครับ
อะไรล่ะครับ